พี่น้องจ้าเจฟ้าพามาเบิงห่านเด้อจ้า ดูสิคะ สวยงามบ่จ้าพี่น้องจ้าเขาก็ทักทายกับคนคือกันนะจ้ะ ยิ่งเห็นคนเยอะยิ่งส่งเสียงดังจ้ะ ดู ความน่ารักของเขาค่ะพี่น้อง ไม่ได้เข้าไปข้างในนะคะอันนี้อยู่ข้างนอกบ้าน หมาเห่าจ้าหมาเห่าน้องห่าน หมาเห่าน้องห่าน <laughs> หมาเห่าเจฟ้าจ้า <laughs> น่ารักจังเลย เขาเดินมาแล้วค่ะ ดูสิคะน้องห่านค่ะพี่น้อง พามาฟังเสียงห่านเด้อจ้า ฟังเสียงห่านจ้าพี่น้องจ้า พาชมน้องห่านจ้าพี่น้อง ดูสิคะ น้องห่านจ้า น้องห่านเขาเล่นอยู่หน้าบ้าน ให้ดูใกล้ๆค่ะ ดูสิคะ น่ารักไหมคะ น่ารักไหม